ซื้อโซ่ กางเกงยีนไหมพี่วิน อ่าสบายดี
ผู้บ่าว บ่เห็นหน้าพ่อตา
สบายดี
เออ
บ่ได้เห็นโดนแล้ว
เดี๋ยวว่าบ่เห็นหน้าพ่อตาบ้านเป็นไหนมาจากไหน
ยังใส่คิมเหมือนเดิมแล้วแต่ชุดกะทิอะไร
<laughs> ยังบ่หมดอายุเนาะ
ฮะ
ช่วงผู้ชาย
เออเลยเลยเลยร้อยเดียว เอาว่อมร้อยเดียว
หึ
ไม่เกี่ยว
ยัง
อร่อย
แต่ละร้อย
นี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย
มันอยู่
<laughs> ร้อยเก้าเก้า
มันเป็นร้อยเดียวร้อยเก้าเลย
ไปเอาวะ <laughs> เอาที่นอนปะ
บ่นะ โอเค
เอาได้ไหม เอาบ่ นี่ได้ที่นอน ฮะ เกือบ สี่เก้าจ้ะสี่เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือนี้
ฮะ ซื้อก้อย
อะไร
เอาก้อยปะ นี่เด้อ
โอเคเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เอาก้อยบ่คมครับ
ก้อยบ่ขม
บ่ต้องบ่ต้องใส่คมเลยครับ
พี่ผมมัน มันต้องใส่เลือดเยอะนะพี่
ใส่เลือดน้อยๆแต่ว่าเอาขม
ผมบ่เผ็ดมันเลือด ผมไม่ค่อยชอบเลือด
โอเคโอเคได้เลย ซอย
ซอยเหมือนเดิม
ซอยที่ซอยเดิม
ทานนี้ไว้เถอะ
ไปรับหลอกกันปะ
หลอกกัน บ่คมเลยเด้อ คมเลย ซื้อจะหน่อยจะไปซื้อ อ่า เออ เอาหน่อไม้บ่มีอะไรเตี้ย ฮะแถวนี้บ่มีหน่อไม้เลย
โคตรอยากวะ
บ่มีหน่อไม้
เอาคน
บ่มีเลย
ไม่ได้งานไม่น่า
เออ
ราคามีทำไมบ่
บ่มี
ทำไมโก้งนะ
บ่เอาหน่อไม้สด เอาหน่อไม้สด ไปหน่อไม้สดเลย บ่มี
ราคาจะไหน
บ่แม่นอั่วเด้อหั่นไส้กรอกเด้อ
ฮะ ไส้กรอกบ่
เออ
เขาคิดว่าอ้วกบ่แม่นติ
บ่แม่น
เออเอาไป
<laughs>
คิดว่าอ้วก
อั่วแล้วเขาบ่ฮู้แล้วคิดติ เขาคนไทยเอิ้นมัม
เออ
จะได้หน่อไม้สด โอ้ยตลาดนิคมพุ่นแล้วมี
ต่ออีกทีนึง มาแล้ว มหาลัยสี่
เอ
เจ้าเก่าซอยคือกันบ่หรือเอาปน
เอาซอยคือ
ซอย
ซอย
แต่มันบ่คมไง
ซอยแต่บ่ขม
เอาบ่ อย่าลืมเลือดได้จะใช้ลายนะ
ใส่น้อยๆนี่
ผมบ่ค่อยมักเลือดอะไร พอลายโพะแล้ว
อ่า เอาขมอยู่เนาะ อันนี้ร้อยหกสิบบาทครับ สี่สี่ขีด อื้อหือ หิวข้าวเลยไม่ได้กินข้าวแต่ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย
กิน
ชิ้นก็มีเนาะ ต้มก็มี
นี่มันบ่มีเวลากิน
<laughs> ลูกค้าหลายปะ
นี่เว้ยใส่สักเป็ดเข้าไปก็โอ้ย ลูกโดดลูกโดด
รถไฟแล้วผมนี่
นี่หรอบ่
รถไฟ
เอาบ่เนี่ยครับผม
เออใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้ใส่
หอมเลย นี่เลิศ
เออว่าที่พักกินกับหลาว่าแล้วเอาผักกาดขาวมาให้อู้
เออ
เราเอา
พอดีเด้อพอแต่ละคำแต่ละคำ
มันจะคักนั่นนี่
นี่เห็นบ่
พอพ่อต้องไล่พอละ เอาตอนแล้วกินไปเดียว
แก้แก้ปวดแขนปวดขาอยู่ด้วย เอาเด้อใจเย็นๆเด้อแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวก็มานี่ยืนอยู่ข้างหลังนี่
อืม
บาทหนึ่ง
กินผู้เดียววะ เดียว กินแซ่บบ่กินผู้เดียว
ไม่ให้เอาขึ้นแล้วกินผู้เดียว
หาหมู่หาหมู่กินได้ไหม
เออน้องกินน้ำแล้วน้องกินกิน
ผมบ่บ่บ่ใส่นี่หว่าลืมไป
บ่ บ่ขมเลย
ใส่เลือดอยู่เนาะ
ใส่หน่อยหนึง สิเอาไปคั่วนี่น่ะนะ
เดี๋ยวไปคั่ว
แม่น
เฮ้ย เดี๋ยว
ยังไม่ได้กับข้าวเฮีย เดินไปเดินมา ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ
เนื้อต้มหมูเลยจ้า หมูหมู ต้มเกลือต้มเกลือ อันนั้นเนื้อเปรี้ยว เนื้อเปรี้ยว
มาคนเดียวเราพี่มัน
มาผู้เดียวเพิ่นมาท่านไหนมาจากขายของ
มาขายของใช่
อู้นึกปั๊มปตทผม ปั๊มปตททางออกท่ากิน อันไหนครับก้อยขมเลยครับจวดเลยครับ เนื้องัวงัวงัว อ้าว
อ่าบ่จ่ายเงินนะเว้ย <laughs> ลืม
เจ๊เลยซื้อ
อืม ลืมจ่ายเงิน ไปซื้อข้าวปะ
ซื้อบ่ของซื้อไปหนึ่งกินบ่หมดบ่
ไปซื้อก็
ซื้อหนึ่งกินบ่หมดเดียว อยากกินอยากกินเปิดมา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตา စိတ်နဲ့မရှိတော့ဘူး
เอาข้าวหนึ่งกิโลครับ
အစိတ်
ขอบคุณค่ะ
တကီလိုအစိတ်နဲ့ ဒီမှာလေးစိတ်အဲအဲ့ဒါတရားဘူးလောက်ပါ
เอาข้าวหนึ่งกิโลครับ
แป๊บ แป๊บ
โลละสามสิบบาท
ก็ของก็ของก็ของอยู่
สามร้อย
เออเอาตามามามาข้าวเหรอ เอาคนไปก็ทำงานมันก็พี่รับเจ้าเหรอเออเออ
เออเออเออ ไม่รู้เรื่อง กิโล กิโลด้วย ข้าวเหนียวโล คืออะไรไปกิน ข้าวยำอ่ะ
ไม่ ก้อยครับก้อย
อ๋อก้อย
ครับ
นึกว่าข้าวยำใส่เลือดป่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีเลือดไม่แซ่บนะ
เอาไปคั่วครับ
อ่ะผมแดงว่าไง สั้นโลก็ไม่เอาเลย
กินไม่หมด
เดียวไม่เอา
ไปกลับปะ
แพมเพิร์สไหม
เอาวันนี้ไม่เอา มือก่อนแป๊บกระติบมันกิน
มันแล้วบ่แบ่งเขากิน บ่แบ่งเขากิน
ยี่สิบบาทกินไม่ได้กินของมาเดียว
<laughs>
โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดรถแล้ว เตรียมกลับห้อง ซื้อของแล้วเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทรถพี่เนาะ กำลังสิสตาร์ทรถนะ สตาร์ทรถนะ โอเค ตอนนี้ก็ติดแล้ว ไป เมือห้องเด้อทุกคน จอดท่าอ้ายสายฝนเพิ่น เพิ่นเราไอ้เตี้ยเนาะ
เอา
เอาก็ขี่รถเมือห้องเลยบัดนี้ กลับกลับกลับ
เที่ยวกูอ่ะ เข้า ถ้าตัวบอกว่าแนมเข้าเลย
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเด้อทุกคนเด้อ
แนวมาแต่ไส
ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบใจหลายๆ